ไดโนเสาร์กรงเล็บยาวสองตัวรวมกัน ไดโนเสาร์เขาแหลมหางหนามสองตัวรวมกัน ร่างสัตว์ประหลาดมาเลยเพื่อน โอ้โหยเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part นี้เราก็จะมาทำภารกิจทำ quest กันต่อ เราจะมาเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์ให้กลายเป็นร่างสุดท้ายกันถึงสองชนิดกันเลยทีเดียว แม่ใช้เวลาแบบนานสุดๆ ก็จะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเจ้าคราเคนเราก็ ยังไม่ได้ไปขุดค้นซากเพิ่มเลยนะ พอดีไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ไปขุดเจ้านี่พอดี อีกประมาณสิบชั่วโมง เราก็จะได้ไปขุดเจ้าม้ายูนิคอร์นแม่ไหนดูฟอสซิลหน่อยสิก็ยังขาดฟอสซิลอีกค่อนข้างจะเยอะสำหรับภารกิจตอนนี้เราจะต้องอัปเกรดเจ้าเทอริซิโนซอรัสให้เป็นเลเวลหกก็คือเจ้าตัวนี้กันเลยนะไดโนเสาร์กรงเล็บยาวสุดโหดนี่รวมร่างเจ้าตัวเล็กไปก่อนเพื่อนอืมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้แม่ถ้าเปลี่ยนร่างสุดท้ายเราน่าจะได้เริ่มนำมาต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งน่าจะเก่งกาจพอสมควรเทอริซิโนซอรัสไดโนเสาร์กรงเล็บยาวสองตัวรวมกัน ร่างสุดท้ายเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหปีศาจกรงเล็บใหญ่เฮ้ยหน้าตาอย่างกับเยติเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยหน้าตาสุดโหดนะผมมีขนยาวปกคลุมลำตัวพร้อมกับกรงเล็บที่จะกระซวกทุกสิ่งได้ร่างสุดท้ายมาอีกหนึ่งตัวนี่เลยนะเลือดสองร้อยสามสิบเอ็ดเลือดก็ไม่ค่อยจะเยอะโจมตีหกสิบแปดนี่แรงพอสมควร speed สองร้อยยี่สิบก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมเจ้าตัวนี้และเราก็สำเร็จภารกิจนี่โอ้โหภารกิจมาอีกเพียบนี่จะบอกว่าตอนนี้นี่มีภารกิจที่เรากำลังจะทำพอดีก็คืออัปเกรดเจ้าโปโตเซราทอปให้เป็นเลเวลหกนี่เลยเพื่อนเจ้าตัวนี้มา เรากำลังขุดฟอสซิลมาพอดีเฮ้ยเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กออกมาครบถ้วนรวมร่างเจ้า baby ไปก่อนอืมกำลังจะเป็นร่างสุดท้ายตอนนี้ก็แม่เป็นตัวที่บอกเลยว่าพี่มักจะใช้ต่อสู้กับผมเจ้าตัวนี้เพราะมีความเก่งกาจตั้งแต่ร่างที่ห้ากันแล้วนะไดโนเสาร์เขาแหลมหางหนามสองตัวรวมกัน ร่างสัตว์ประหลาดมาเลยเพื่อนโอ้โหยเฮ้ยโคตรเท่ แม่มีเขี้ยวมีดวงตาถึงห้าดวงแล้วก็ส่วนหางนี่ หนามโคตรแหลมจุดเด่นเลยก็คือเขาหน้ากับเขาข้างแก้มของเจ้านี่ที่ใหญ่โตสุดๆและเราก็สำเร็จภารกิจ นี่ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยเก้ากันแล้วนะขอดูแป๊บหนึ่งดูซิว่าต้องเลเวลเท่าไหร่อ่าเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกถึงจะไปขุดไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่และตอนนี้เจ้าอามากาซอรัสต้องเลเวลหกอืมอโรซอรัสเลเวลห้าแล้วก็บราคิโอซอรัสเลเวลห้าเจ้าอามากาซอรัสก็คือสายพันธุ์นี้อ๋อ อุ๊ยรู้สึกว่าเรากำลังเอาไปฝึกฝนพอดีร่างสุดท้ายท่าทางจะโคตรน่ากลัวเลยนะหนามนี่รอบลำตัวอย่างกับทุเรียนส่วนเจ้านี่ก็ต้องเป็นเลเวลห้าเจ้านี่ท่าทางจะไม่ยากเท่าไหร่นะเออยังพอได้อยู่เจ้าออโรซอรัสแล้วก็เจ้าบราคิโอซอรัสอันนี้ก็ไม่ยากแม่น่าจะยากก็คือเจ้าอามากาซอรัสนั่นแหละนี่เจ้าตัวนี้เลือดสองร้อยหกสิบโอ้โหพอใช้ได้โจมตีถึงเจ็ดสิบแปดกันเลยทีเดียวคลินี่น่าจะขึ้นเป็นร้อยป้องกันห้าสิบห้าไม่เยอะมาก speed สองร้อยสี่สิบพอรับได้นี่เลยเพื่อนปีศาจกรงเล็บยาวสุดสยองแม่ร่างสุดท้ายที่ใครเห็นก็ต้องเกรงกลัวแล้วก็เจ้าตัวนี้โอ้โหรูปทรงของมันนี่โคตรโหดครับผมเดี๋ยวไปดูพลังการต่อสู้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำการใช้เจ้าตัวนี้อยู่ด้านบนแล้วก็ตัวด้านล่างเป็นเจ้าตัวนี้ละกันแม่เป็นตัวกินพืชทั้งคู่ลุยเอาแบบไม่ต้องใช้การ์ดอะไรเนี่ยแหละโอ้โห นี่มันเจ้าแมมมอสกับเจ้า อุ้ยอย่าพึ่งอะไรมากโจมตีไปก่อนเพื่อนหกสิบสามโจเข้าไป โอ้โหเจ้านี่หกสิบหกมา critical ได้ไหมเอออุ้ยสิบห้าพลาดไปเลยโอ้โหห้าสิบเอ็ด เฮ้ยขนาดโจมตีพลาดนี่คิทียังโคตรแรงเอาละเพื่อนสิบเจ็ดอืมห้าสิบเอ็ด โหดไหมล่ะโอ้ยเสียบกระสู้อ่ะ อืมยี่สิบห้าเฮ้ยฟรึบห้าสิบเอ็ดฟรึบยี่สิบแปดเจ็ดสิบเก้า อุ้ยคริก็ไม่ค่อยยากนะเนี่ย อ่าตายซะเพื่อนโจมตีว่องไวอยู่ อย่าเสียบมัน เจอเจ้าตัวนี้จึ๊บ อืมลองป้องกันดูสิป้องกันโคตรโอ้โหโคตรน้อยไว้เกือบตายอืมแล้วเราก็อุ้ยโจมตีก่อนโคตรโหดแปดสิบสามโจ โคตรแรงเลยเพื่อนอุ้ยตาย นี่ต้องเจอเจ้านี่ฟรึบยี่สิบสี่ฟรึบยี่สิบสามฟรึบยี่สิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ดแบบชิวๆ อืมยังไม่คริถ้าคินี่ไม่ต้องพูดถึงความแรงนี่ไม่เป็นรองใครเจ้าตัวนี้อุ้ยกดพลาด โอ้ยทำเป็นป้องกัน อืมสงสัยต้องรีบกำจัดเอ้ยชึบสามสิบเก้าชึบยี่สิบเอ็ดชึบ นี่แปดสิบเอ็ดโอ้ยแรงไหมล่ะเฮ้ยโดนทีเจ็ดสิบสอง อืมอย่าลืมว่าเจ้าตัวนี้ก็โจมตีแรงเหมือนกันอืมปิดฉากเลยเพื่อนเจ็ดสิบสี่ตายซะ victory ตัวนี้นี่ยังโหดได้ตัวดีๆมาอีกหนึ่งตัวแต่ตัวที่บอกเลยว่าสุดโหดของจริงน่าจะเป็นเจ้านี่นี่เจ้าตัวนี้นี่แหละจับคู่กันนี่ใครเห็นเป็นต้องสยองขวัญเรียกได้ว่าแทบจะชนะชัวร์ๆอ่าพี่คิดว่าเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ก็น่าจะยังชนะเดี๋ยวดูกันนะทุกคนฟรึบห้าสิบสี่ฟรึบ ตีโจมตีเก้าสิบแรงไหมล่ะตัวนี้นี่ขี้โคตรง่ายทีเล็กนี่สองทีเกือบตายครับผมอุ้ยฟรึบเอา fail อีกให้ตายเถอะ อุ้ย อย่ามัวแต่ออมมือสิเพื่อน มาโบรเข้าไปห้าสิบเก้าและ speed ของเรานี่ยังมากกว่าเจ้าทีเล็กอีกล่ะ ปิดฉากแบบชิวๆตายซะ ส่วนเจ้าตัวนี้เลือดสามร้อยครับผมห้ามประมาทเอ้ยฟึบยังไงก็โจมตีให้โดนไว้ก่อนโอ้ยโคตรแรงแปดสิบสาม ลดเลือดลดเลือดเจ้านี่มันโจมตีไวเอ้ยฟึบ นี่เก้าสิบอุ้ยตายแน่แกเอ๋ยอืม เป็นไงล่ะเพื่อนโหดไหมล่ะฟึบอ้าวเฟลอีกแล้วเอ้ยมัวแต่พูดมาก <laughs> ว้าวโดนเข้าไปห้าสิบเก้าเดี๋ยวเราจะป้องกันให้ดูเอ้ยฟึบห้าสิบเอ็ดป้องกันก็เยอะ อืมไม่มีตายหรอกแบบนี้อุ้ยถึงกับโจมตีศูนย์ ถ้าเราป้องกันไปเรื่อยๆศัตรูโจมตีไม่แรงเราก็ยังมีโอกาสชนะเฮ้ยตายครับผม ไม่เป็นไรเจ้าตัวนี้จะมาปิดฉากฟึบ ดีฟึบ ตายซะ นั่นแหละหกสิบเก้าโคตรแรง โดนเข้าไปโคตรเบา นี่ตัวของนายนี่ไม่เหมาะแก่การป้องกันหรอกนะ มาตายซะดีๆเพื่อน ว้าว ตายซะเถอะเรียบร้อยเป็นไงอันดับขึ้นรัวๆถ้าเราใช้ตัวพวกนี้สำหรับตอนนี้เจ้าหุ่นยนต์ของเราก็ เรียกออกมาได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราก็เรียกออกมากันเลยละกันประกอบแป๊บหนึ่งนะทุกคนมาเลยเพื่อนเจ้าเชลดอน ออกมาอีกหนึ่ง อยากจะเห็นแบบว่าร่างสามของเจ้านี่กันแล้วนะถ้าเป็นร่างสามเมื่อไหร่น่าจะเริ่มทำการใช้ต่อสู้กันได้ครับผมบางคนก็นำมาสู้นี่ลองจับคู่แบบนี้กันดูสิจะโหดหรือเปล่าเอ่ยโอ้ คู่ต่อสู้คราวนี้ไม่ธรรมดาแม่ใส่หมวกซะด้วยหกสิบเอ้ยฟรึบ นี่เก้าสิบหกอุ้ยโคตรแรงครับผม อืมเจ้านี่แปดสิบต้องคริหน่อยเพื่อนเอ้ยฟรึบ นี่ไม่คริก็ยังแรง เพราะตัวฉันนี่ฝึกฝนมาเยอะเอ้ยฟรึบสามสิบเจ็ดฟรึบ มาตายซะ วิเจ็ดสิบหก วิรีบปิดฉากดีกว่าเพื่อจะกำจัดได้สองตัวอืมเก้าเก้าโคตรแรง โอ้ยเจ้าตัวนี้นี่แทบจะเก็บทั้งหมด ดูสิเพื่อนโอ้ย อุ้ยเจ้าตัวอ้วนฝึกฝนมาโคตรแรงครับผมโจมตีถึงแปดสิบแปดกันเลยทีเดียวอืมมาอุ้ยกดพลาด ไม่ ห้าสิบห้าไปก่อน แล้วก็เฮ้ยยี่สิบหกอู้ยังมีโอกาสอีก ขอบใจมากเพื่อนที่ให้โอกาสฉันรอดชีวิตอย่าโบรห้าสิบเก้าโบรสี่สิบเก้าอีก ปิดฉากมันเลยสิเจ้าโปรโตเซราท็อปมาไว้ใจฉันได้เฮ้ยเอืออุ้ย ป้องกันซะเยอะ เฮ้ยเจาะทะลวงเกราะหน่อยสิเฮ้ยเอ้าโอ้โหเครื่องกระตุก เอ้า โดนสักห้าสิบห้าอืมก็ยังปิดฉากได้อยู่ victory วิอันดับเลื่อนนะผมแม่เป็นแพลตินัมระดับสี่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในวันนี้ก็เรียกได้ว่าแม่แต่ละตัวของเรานั้นค่อนข้างแข็งแกร่งดุดันกันเลยทีเดียวก็สำหรับในคราวหน้านะครับเราจะต้องมาทำภารกิจอัปเกรดเจ้าพวกนี้ให้เป็นเลเวลเยอะๆแล้วตัวไหนจะเก่งกาจพอต่อสู้กันได้บ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูตอนหน้ากันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ